จะได้กี่ตัว
กี่อันนะ15
ได้เท่ายำไหมเนี่ย
โอ้15อันก็พอละมั้ง
มันจะพอก้อยไหมเนี่ย สงสัยจะได้ยำใบมะม่วงเนี่ยยอดมะม่วง
เหยื่ออะไรไอ้หัวหารปลาดุก
หัวอาหารปลาดุก ขาดแล้วนะ ท่านลองได้เดินกับสาววันเดียวติดใจเลย
ติดใจสาว
สงสัยสาวหอมว่ะ จะลอย โอ้มันจะเข้าเหรอ แข็งว่ะ ที่คาด
เอาไม่เอาใส่ไว้บนๆหน่อยเหรอ
โอ้
ใส่ลึกเกินตัวไม่ตายเหรอ ถ้ามันจมอะ
ยังไง เอ้ามันก็จมอยู่แล้วฮะเนี้ย
เหรอ อ๋อ
มันไม่เหมือนกับไอ้นั่นนี่ มันไม่เหมือนกับ ตุ้มอ่ะ ใส่ไปเถอะ มันก็โอเคเลย
แต่มีสาเนี้ยวันนั้น ได้อยู่ ปลาขาวปลาอะไรก็เข้าดีนะ
ตอนที่ไปใส่ตุ้มทีแรกอะ
อืม
ได้ปลาตะเพียนตั้งเยอะ ให้ซ่ามาสับ
อืม
ทำปลา จะลอยขึ้นทำไมวะ มันเปียกมันก็จมลงไปนะ
หลังสุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายละ
15หลัง
รู้กัน
พรุ่งนี้รู้กันหมานไม่หมาน ระดับเซียนแล้วอะ
อย่างน้อยมันต้องไปสักตัวนะ
โอ้ยมันได้แล้วแหละ ขนาดใส่ปลาไหลมันยังเข้าเลยวันนั้นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูผลงาน
เข้ากี่ตัววะเนี่ย
มาดูผลงานกันเลยวันนี้ ใส่ไว้เมื่อวาน
น้องบอก
จะได้ตัวเปล่า
พอได้เก็บประกอบไปแอมไหมเนี่ย
กว่าจะได้มาเก็บเกือบเที่ยงเลยอะ มาดูผลงานครับ หมานเปล่า
หายไปหมดเลย
ฮะ
อาหารหายโอ
โอ้้
พอได้กินอยู่
พอได้พอได้
เดี๋ยวเอาไปที่อบต.
ไปเทที่อบต.ทีเดียวเลย ไปไปไป
โอ้พอได้กิน
มันเยอะอยู่แล้วไงวันนั้นดัก
เอา
ปลาไหลยังเข้าอ่ะ
แล้วอันนี้ อะไรลากไปอ่ะ
ฮะ มีตัวไหม
มี ปลาก็มี เก็บไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน
ไป
เดี๋ยวลื่นลงข้างล่างนะท่าน
ผลงานดี
เราได้กิน
พอได้ผลนะครับวันนี้
อู้ อันนี้ทำไมโคตรเยอะยังปลา
โอ้ปลานี่เข้าเลยนะ
ปลากระดี
โอ้หลังนี้เยอะวะ มีหลังที่ไหนหลังที่ห้า โอ้
โอ้
โหปลาเยอะวะ ไหนโชว์หน่อยดิใกล้ดิ เพียบเลยวะ
เอาปลาหันลงนะเนี่ย
ไม่ต้องสนแล้ว
ไปเอาไปก่อน
ไป เข้าเยอะไว้ปลา
ดีนะปลาไหลไม่เข้าอ่ะ
ไม่มีวะ หลังที่หก
นี่หลังนี้
หลังนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไปหลังที่หก หลังที่เจ็ดโอ้ ปลา
ทั้งปลาทั้งกุ้งเอา
เจ็ด แปด หลังนี้ไม่ค่อยมีตัว
พอได้พอได้ พอได้กินอยู่
หลังที่เก้า โอ้นี่ ปลากระดีนะเนี่ย
ปลากระดี ดู
หลังที่10โอ้หลังนี้ไม่ค่อยมี
ได้
11
โอ้ใส่บ่อยปลาให้ลงหมดตาแล้วเนี่ย
โอ้เฮ้ทอด
ปลาน้อยเนี่ย ทั้งกุ้งทั้งปลา
ทั้งกุ้งทั้งปลาเลย
แสดงว่ามันหมา
12กุ้งนั่นแหละ ไปหลัง13
โอ้ไม่ตัวใหญ่เลย
ฮะ
ปลา
ไหน
ตะเพียนตัวนี้ตัวใหญ่เลย หรือหัวมันใหญ่
ปลาตะเพียนเข้า โอ้ ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยอะ
รีบไปล้าง แล้วก็เอา ตัวไหนรอดก็เอามาปล่อย
14
ท้ายแค่นี้
เอาหลังสุดท้าย
ตัวไหนรอดก็ปล่อย
หลังที่ 15
โอเค
โอ้ขึ้นดูนะฟ้า ปุ๊บขึ้นนะ
ท่อนเลย
โอ้
เรียบร้อย
โชว์ดิหันโชว์ดิ โอ้โห15หลังไปหมานนะเนี่ย ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลย เอาเทเลย
โอ้แล้วเจียวนอนบ่
บ่ได้ปะ
โอ้จะเยอะนะ
ได้ว่า
ปลาทะลองทั้งนั้น
ปลาร้อง ไม่เยอะ
โอ้พอดีเลยนะเมียกูให้จุ้งเลี้ยงอยู่
งาน
อีเลี้ยงเห็ดยัง เลี้ยงไปก็เปล่าประโยชน์ซื่อๆกุ้งกำกำเลี้ยงก็เพื่อนได้ยัง
เฮ้ยนี่ปลาซิว
ปลาซิวอะไรปลาตะเพียนน่ะ
คุณต้องบอกว่าปลาซิว
ไปเอาข้างมา
ถ้าปลาตะเพียนอาจจะต้องได้คืนไง
เอี่ยวไว้ฉันยังบกเลย หมกเลย
ปลากู้ก็ได้ว่าขึ้นมาหัน
เฮ้ย
เอาแล้วมันเนี่ยเสียงต้องรู้แล้ว
บีบมะนาวใส่
เสียนต้อง
เอ้ย
รู้จักแล้ววะ
โอ้มึงอะ
ของตบอุปกรณ์ก็อยู่นี่วะยันกับเสียงต้อง อยู่เนาะ ของเขาของนั้น
อันนี้ก็อยู่นี่
เออ
ได้เลย
เสียตองกินกุ้งดิบโชว์เลย
ทำไมอ่ะ
นะ
โอ้อยู่ไล่คนอยู่นี่ไป
โอ้นั่นน่ะปลายิโสะ
อยู่เคียง
อืม
เอา
ซอยคุดนะ
เกียงอย่าง
เคียงรถไฟ ยกใส่รถยนต์ซึ่งเนี่ยไปสมบัติสมโพธิ
อ้าว
แล้วรถยนต์ไหน
รถยนต์คุยเนาะ ติด อยู่ซื้อเหมือนกระดับแล้วก็สตาร์ทบ่ติดเลย
เอาน้ำใส่ห้างเลย
ปั๊มเอาฮอตปั๊มเซ็ต เสร็จกับปั๊ม รอให้ตายได้ไหมเนี่ยบ่ป้าบ่เบาเลยว่าจะจองใช่เลย
อืม
นี่อีจุ้งกูนี่ปลากูนะ
ถ้าเปิดเพลงมันเต้นยิ่งกว่านี้อีก
อืม
เจียว
อันนี้ยังไม่เปิดเพลงนะเนี่ย
เจียว
ไม่อยากดูกุ้งเต้นเนี่ยอยากดูส้มเต้นอ่ะ
ซิน เจียวซิน
เร็วเต้นไม่ไหววะ
แล้วนี่ไปเอามาจากไหน
เกาะท่อนลง
โอ้ได้ไล่เดี๋ยวนะ
โอ้ได้เยอะนี่
โอ้ยนี่ตัวใหญ่เว้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ นี่ เต้นนี่จังว่ากุ้งอะ
แล้วกุ้งเต้นอ่ะ
อืม
ถ้าเปิดเพลงก็เต้นกว่านี้อีก ไปมุนหอมเจ๊เคียงไอ้เจ๊มาเอิญเลย
ซื้อเราให้ไกลตัว
เออเอาไว้
เก่งถมไกลไปหอมเลยต้อง
ทำงานมาหันแล้วเฮียให้เลี้ยงมื้อนี้นะ
กับเกมก็มีเนี่ยครับว่า
ที่ห่วงเราเด้อนะ
เอาปะเพิดแฮดเสียงอีสโกมาเนี่ยเด้อมาเต้นดุๆกันนี่เนี่ยจุ่มเต้นนะ กำลังเต้นอยู่กันละมังนะ ยังบ่เบิดเทีย
ปลานิลนะ
หลังไล่ๆนี่นะ
เขา เรียกว่าเมงอะไรเนี่ย เมงงองเงง
อืม
เมงอะไร
แมงขี้เต่า
เมงมุมนะ
มีแมงมุมหน้าโน่นเนี่ย อันนี้แมงมุมหน้า
หมดละ
หมดแล้ว
กี่ขวดวะ
หมดแล้ว
บีบมะนาวใส่พริกลาบใส่
โอ้นะ
ต้นหอม ต้นเป็นดงดังดง้ดัง
โอ
กินกับวาซาบิเลย โอ้ยตายท่านลองไม่เห็นแล้วมึงเอ้ยไอ้พวกนี้
ตั้งน้ำซะอีกตั้งน้ำซะอีก
ไปเอาขวดนึงไป
ได้เยอะนะเนี่ยขนาด15 ขวดเองนะ
แต่ซาหันหลงนั่นนะ
เขาเรียกเป็นขวดเหรอเขาไม่ได้เป็นบั้งอ่ะ
ใช่